ครับก็เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรแล้วก็ท่านท้องถิ่นจังหวัดนะครับแล้วก็สวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับผมก็ขอโทษผมได้ไปขอโทษน้องเขาแล้วนะครับ ตั้งแต่ไปตั้งแต่เมื่อวานแต่ว่าติดต่อน้องเขาไม่ได้เพราะว่าน้องเขาเลิกงานแล้วนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ มันโพสต์ที่หน้าเฟซผมผมก็เลยต้องออกมายอมรับผิด นะครับแล้วก็เมื่อเช้าก็ไปขอโทษน้องเขาแล้วคุยกันแล้วลอมชอมแล้วเข้าใจกันดีแล้วครับก็ในในส่วนนี้ก็ขอ
เรียนแจ้งไปยังเจ้าของรถยนต์หมายเลขทะเบียน
เอ่อขอโทษท่าน สื่อมวลชนขอโทษทางสังคมแล้วก็
กไก่จจาน
กราบขอโทษท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านท้องถิ่นจังหวัดท่านนายก
หนึ่งสี่ศูนย์เก้ายโสธร และรถยนต์หมายเลขทะเบียน
แล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านครับ
สี่ กไก่สเสือ
มันเป็นการ ปฏิบัติที่แบบไม่ตั้งใจ
หกศูนย์สองศูนย์
พลั้งเผลอไปนิดเดียวเองนะครับก็แค่นี้ครับ
กรุงเทพมหานคร กรุณาจอดที่รถของท่านด้วย
เห็นเห็นว่ามีการแจ้งความเนี่ยเรามีข้อตกลงกันอย่างไร
เนื่องจากรถยนต์ของท่านจอดกีดขวางทางจราจรขอบคุณครับ
ผู้ผู้ผู้เสียหายเลยครับ
ครับ
ตอนนี้ที่ที่คุยกันก็คือตอนแรกนัดกันว่าบ่ายโมงจะไปคุยกัน จะไปคุยกันหมายถึงว่าจะไปตกลงกันเรื่องในเรื่องค่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ย พอดีท่านนายอำเภอประสานไปว่าท่านผู้ว่าเรียกผมก็เลยเลื่อนเวลาน้องเข้าไปก่อนก็เลยเข้าเข้ามาที่จังหวัดก่อน
เรียนแจ้งไปยังท่านเจ้าของรถยนต์
ครับ
ทางทางน้องเขาไปแจ้งความไว้นี่เขาถอนความหรือยัง
หมายเลขทะเบียน กไก่จจาน
ก็ยังไม่ถอนครับเพราะว่ารอรอให้ไปไกล่เกลี่ยคุยกันในเรื่องของ
หนึ่งสี่ศูนย์เก้ายโสธร และรถยนต์หมายเลขทะเบียนสี่กไก่สเสือ
ค่าเสียหายอะไรต่างๆก่อน ครับ
หกศูนย์สองศูนย์
ยโสธรเมื่อวาน แล้วผมกลับออกไปเพื่อนโทรมาบอกว่าโพสต์นี้ขึ้นหน้าเฟซผม ถึงผมไม่ได้โพสต์มันขึ้นหน้าเพจผมผมก็ต้องยอมรับผมก็ต้องออกมายอมรับเพราะว่ามันขึ้นหน้าเพจผมแล้วก็ขึ้นชื่อผมขึ้นเฟซผมผมก็ต้องออกมายอมรับถึงผมไม่ได้โพสต์แต่ว่ามันขึ้นชื่อผมใช่ไหมครับผมก็ต้องออกมายอมรับตรงนี้ครับ
เอ๊ะถ้าไม่ได้โพสต์ที่มันขึ้นหน้าตัวเองได้ยังไง ข้อที่จริงมัน
ก็โทรโทรศัพท์หายใช่ไหมครับโทรศัพท์หายปุ๊บแล้วโทรศัพท์มันจะล็อก login Facebook ผมจะ login รหัส Facebook ไว้โดยอัตโนมัติเพราะว่าไม่ได้ตั้งรหัสล็อกหน้าจอเลยของผมนะครับ คนที่เก็บได้เขาไปเปิดขึ้นมามันก็ขึ้นเฟซผมแล้ว นะครับแล้วก็ในส่วนอีกอย่างหนึ่งเวลาผมไปบรรยายในเรื่องของระบบบัญชีของท้องถิ่นอย่างเงี้ยผมจะให้รหัสเฟซกับ เอ่ออีเมล password นะครับเข้า Facebook ผมทุกคนที่ไปฟังบรรยายผมเพราะว่าตรงนั้นจะมีงานของผมที่ส่งให้กับ เขาจะเข้าไปดูงานของผมตรงนั้นในเรื่องของการบรรยายเขาก็เลยผมก็เลยคิดว่ามันมันอาจจะเป็น หนึ่งตรงนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็สองในเรื่องของโทรศัพท์หายหรือเปล่า นะครับ
เดี๋ยวนี้โทรศัพท์อยู่ที่ไหนเดี๋ยวนี้
ตอนนี้โทรศัพท์ไม่ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่ามันหายไปแจ้งความไปแล้วว่าโทรศัพท์หายมีการ แบบ โพสเฟซ
ก็ยังยืนยันใช่ไหมครับว่าไม่ได้เป็นคนโพสต์ข้อความด้วยตัวเอง
ครับ
อ่าในในกรณีนี้นะครับในกรณี Facebook เนี่ย ส่วนมากจะเป็น password ใครหรือแม้ในกระทั่งในโทรศัพท์เนี่ยใครเข้ามาก็ต้องมีการล็อกอยู่แล้วนะครับ
ก็ก็หมายความว่าเราเรายังไม่ยอมรับว่าเราต้องโพสต์เองใช่ไหมครับ
ถึงณณวินาทีนี้ผมก็ออกมายอมรับผิดแล้วเพราะว่ามันขึ้นเฟซมันขึ้นเพจหน้าเพจผมครับเพราะว่ามันขึ้นหน้าเพจผมมันขึ้นเฟซบุ๊กผมถึงผมไม่ได้โพสเองแต่ผมก็ออกมายอมรับตรงนี้นะครับ
มีอะไรอยากจะบอกสื่อไหมคะในเรื่องกรณีโพสต์ทางโซเชียล
แต่ว่าคุณไม่อยากจบ
จบก็ให้มันจบไป
ถ้าไม่
ขออภัยเดี๋ยวตามสื่อเขาไปตามอีก
เดี๋ยวตามแน่ผมบอกตรงเลยเพราะว่าในเมื่อคุณยืนยันตรงนี้ผมก็ตาม ผมตามผมก็จอบไปที่เฟซคุณหาคนโพสต์ให้มันเจอกันได้
อืมอืมไม่โพสต์อันนี้เรารู้อยู่ในใจเรา
ได้
แต่ว่าสังคมเนี่ยเขา ไม่ได้
ด้วยกัน
ไม่ได้คิดตามเราไงเราก็เราก็
นี่นี่นี่นั่งด้วยกันสัมภาษณ์สัมภาษณ์คนในหลัก
ยอมรับว่าโพสเองเลย
เออ
คือตอนนี้ก็ต้อง
เพราะถ้าถ้าไม่ยอมรับสื่อเขาจะตามค้นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนที่มัน ถูกต้องนะครับ จะได้จบ
ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ก็ยอมรับ นั่นนะ
ใครรูปนี้ใครถ่าย